สวัสดีค่ะคุณก้อยคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าคุณก้อยเป็นคนแรกและคนเดียวเลยนะคะที่ท่านยอมให้สัมภาษณ์แบบสบายๆสไตล์แบบเป็นพี่น้องเป็นความ มีความเป็นกันเองแบบนี้คุณก้อยเนี่ยติดต่อยังไงคะ
ก็ จริงๆคือจะบอกแบบสบายๆอ่ะใช่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่หลายคนที่ทำหนังสือซึ่งซึ่งเราก็ต้องทำหนังสือเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือต้องทำหนังสือขออนุญาตไปตามขั้นตอนก็จะมี ทีมงานของท่านนะคะพิจารณาแล้วก็ส่งเรื่องไปจนถึงตัวท่านพร้อมกับเราต้องแนบคำถามด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ท่านให้สัมภาษณ์ก็จะเป็นหนังสือพิมพ์ซะมากกว่าที่จะได้ได้รับการสัมภาษณ์แบบ
ค่ะ
Exclusive นะคะแต่ว่าทีเนี้ยคือเราก็มานั่งคิดว่า
ค่ะ
ถ้าเราสัมภาษณ์แต่การเมืองอ่ะ
อืม
มันก็น่าเบื่อเพราะว่าคือท่านก็ให้สัมภาษณ์รายวันอยู่แล้วแล้วก็หลังๆเนี่ยเท่าที่เราอ่านมันก็ไม่ค่อยแบบ Exclusive อะไรมากก็เลยรู้สึกว่าเออทำไมเราไม่เอาอีกมุมชีวิตของเขาที่คนไม่เคยเห็นแต่แต่เราพอรู้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
มานำเสนอบ้างดีกว่าให้มันเป็นมุมเบาๆบ้างก็คือเขาก็คือคนธรรมดาเหมือนเราก็เลยขออนุญาตท่านไปตอนตอนที่เจอกันเนี่ยคือคุยปากเปล่าก่อนก็บอกว่าก็ก็เรียกแบบเรียกลุงป้อมอะค่ะคือนักข่าวเนี่ยถ้าถ้าแบบว่าสนิทกับท่านหน่อยก็จะเรียกลุงป้อมก็จะบอกว่าลุงคะช่วยหนูหน่อยเนี่ยหนูจะอยากขอสัมภาษณ์แนวแบบนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืม หลักๆวันนั้นที่พูดคุยกันเนี่ยเราคุยกันเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆบอกไปว่ามีการเมืองแต่เป็นน้อยๆ
อืม
แล้วก็เป็น ชีวิตทหารในสมัยก่อนตอนที่ท่านแบบเป็นทหารนะคะว่า
อือหือ
คือท่านเคยสมัครไปรบที่สนามรบที่เวียดนามด้วยซึ่งอ่ะอย่างเงี้ยหลายคนทั่วไปก็ไม่ได้รู้ใช่ป่ะคะแล้วก็อีกมุมนึงก็คือรู้มาว่าท่านชอบ
อืม
ทานเนื้อและท่านก็แบบเหมือนเป็นคนทำกับข้าวด้วยก็ใครจะไปรู้ว่าแบบ
ค่ะ อืม ระดับนั้นนะเนาะค่ะ
คนอย่างลุงป้อมใช่ใช่จะทำกับข้าวทานเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ค่ะ
ก็เลยบอกก็เลยขอท่านว่าแบบลุงคะช่วยหนูหน่อยอีกเรื่องนึงก็บอกว่า
อื ม
ลุงช่วยทำอาหารให้หนึ่งเมนูอะไรก็ได้ที่ที่แบบท่านสะดวกซึ่งจริงๆอ่ะคือพลเอกประวิตรเนี่ย
ค่ะ
คือทีมงานที่เล่าให้ฟังอะค่ะเขาจะบอกว่าท่านเนี่ยทำ
ค่ะ
ราดหน้าแล้วก็ผัดซีอิ๊วอร่อยมาก
อืม
แต่ว่าคือตอนแรกเราก็กะเอ้ยสงสัยคงได้สักอันนึงนี่แหละแต่สรุปว่าเปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับก๋วยเตี๋ยวหมูสับเราก็เอ๊ะอ่ะไม่เป็นไรลองดู
ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ
ก็พอเห็นวิธีการปรุงอะค่ะคือท่านอะเป็นคนปรุงนะแต่ว่าจะมีลูกมือคอยผัดให้ เราก็ดูไปว่าเอ๊ะ
อืม
ปรุงก็ใส่นู่นใส่นี่แล้วก็ไม่ได้แบบว่านับตวงช้อนนะ
ค่ะ
ใส่เหยาะเหยาะเหยาะอะไรแบบนี้จนเรารู้สึก
เหมือนท่านเหมือนท่านทำบ่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ ท่านไปเรียนรู้สูตรจากไหนอะหรือลองเอง
ก็เรียนเองทำเอง
เพราะชอบ
อ่า
อืม เริ่มทำครั้งแรกเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ตั้งแต่เด็กแล้ว
โอ้
ยังไงเด็กกระเทย
พอเราตักใส่จานมาเราก็แบบทานอย่างเงี้ยคือแบบหูยรสชาติได้คือไม่ต้องปรุงอ่ะแล้ววันนั้นคือแบบเป็นอานิสงส์ของช่างภาพของของเนชั่นเลยที่ได้ไปถ่ายอ่ะก็ไปกันเลยคนละสองจาน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่แล้วทุกคนก็แบบว่าโอ้โอเคมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ทีนี้เนี่ย ค่ะ
ท่านทำมานานคือมือนิ่ง
อืม วิธีการทำอาหารผ่านการปรุงหรือการเทอะไรต่างๆเนี่ย สะท้อนความเป็นตัวตนของท่านยังไงบ้างที่ที่หลายคนไม่เคยได้รู้
คือจะบอกว่าเป็นอีกมุมนึงอ่ะคือจากที่เราเคยถามพวกบรรดาลูกน้องท่านเนี้ยว่า
อืม ค่ะ
เออแบบพี่นายนายดุไหมอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่ทุกคนก็จะบอกว่าดุอะไรอย่างเงี้ยโอเคบางครั้งเราก็อาจจะเคยเห็นบ้างมุมทหารกับลูกน้องเนาะมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะค่ะแต่ว่าพอพออ่าเราได้ทำข่าวเราก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งของเขา
อืม ค่ะ อืม
ที่ที่เวลาที่เขาไม่ได้ดุอะมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็พอเห็นการทำอาหารก็คอยใส่ใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นเราก็รู้สึกว่าแบบเออพอถึงวิถีชีวิตหนึ่งของเขาซึ่งมันก็คนธรรมดาเลยอ่ะ
อื
อืม
ม ก็คืออาจจะมองในเรื่องของความเอ่อเป็นกันเอง เขาก็เขาก็คนธรรมดาเหมือนเรา
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าด้วยตำแหน่งหน้าที่ของเขาที่ต้องรับผิดชอบ
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้เรื่องของความสัมพันธ์ของสามปอล่ะคะ
ก็เนี่ยค่ะคือถามไปอ่ะพอท่านเล่าเรื่องความเป็นทหารเสร็จเราก็เลยขอโยงเข้ามาหน่อยเพราะว่าทำไมพี่น้องสามปอคือคำนี้โด่งดังมากก็ถามท่านว่าทำไมท่านแบบถึงได้รักอะไรกันมากขนาดนี้ก็ก็บอกว่าโอเคคือพออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดก็คือกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ที่ชลบุรีเนี่ยได้มาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ดันได้อยู่บ้านพักเดียวกัน
อื
ซึ่งตอนนั้นก็คือพลเอกประวิตรเป็นร้อยเอกพลเอกอนุพงษ์เป็นร้อยโทแล้วก็พลเอกประยุทธ์มาใหม่เป็นร้อยตรี
ม ค่ะ
สามคนนี้เขาก็อยู่บ้านเดียวกันก็เลยเหมือนแบบค่อนข้างจะสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วท่านก็บอกเองว่าแบบอ่าพลเอกประยุทธ์เป็นน้องคนเล็กต้องตื่นเช้าสุด
อืม อืม
เพราะว่าพี่จะได้นอนต่ออีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือคือท่านนายกต้องตื่นก่อนเพื่อที่จะต้องไปอาบน้ำทำนู่นทำนี่ให้พี่ๆอีกสองคนได้นอนอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นความแบบน่ารักของเขาที่ที่คนก็ไม่รู้
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ทีนี้เนี่ยความเป็นสามปอเขาแน่นแฟ้นยังไงบ้าง เคยพูดคุยกันไหมถึงในอนาคตว่า เอ๊ะ เราจะมีวันนี้เราจะได้เป็นผู้บริหารประเทศ เคยมีมุมนั้นที่แบบมานั่งคุยกันอะไรแบบนี้ไหมคะ
คือท่านก็บอกบอกว่าจริงๆอ่ะไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นรองนายกเป็นนักการเมืองหรืออะไรแต่ว่าท่านก็บอกว่าตกกระไดพลอยโจรเพราะว่าท่านนายกประยุทธ์
ค่ะ
ดันท่านให้ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
อื
ซึ่งท่านก็อ่ะโอเคก็เหมือนต้องช่วยน้องตอนนั้นนะคะเราก็เลยก็อยู่กันมาก็ถึงถามกันว่าบางทีบางเรื่องอ่ะที่เราเห็นตามข่าวว่าน้อยใจนายกบ้างคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างเวลาแบบมีโผคอรมอจัดตำแหน่งตำแหน่งหรือโผทหารอะไรแบบนี้ซึ่งท่านก็บอกว่าจริงๆอ่ะ
ม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ความเห็นต่างมันมีอยู่แล้วทุกวันนี้ท่านบอกเองเลยว่าคุยกับนายกก็ยังเห็นต่างกันอยู่แต่ว่าท่านก็บอกว่าก็ฟังเหตุผลกัน
อืม ค่ะ อืม
คือถ้าใครมีเหตุผลที่ดีกว่าหรือพูดอะไรกันมาอ่ะก็รับฟังได้แต่คือถามว่าแบบไอ้ถึงขั้นน้อยใจท่านบอกไม่มีเพราะเหมือนกับแบบคือเขาคงอยู่ด้วยกันมานานมากซึ่งซึ่งคือเราอาจจะยังหรือทุกคนนี่แหละอาจจะยังเข้าไม่ถึงโมเมนต์ของสามพี่น้องอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม อื
อืม
ม ทีนี้เขาได้บอกไหมคะว่า เอ๊ะ จะวางมือเมื่อไหร่ เพราะว่าคุณผู้ชมก็เห็นนะคะ แล้วก็เราหลายคนก็เห็นในเรื่องของปัญหาสุขภาพของท่าน
ค่ะ
ว่าเวลาท่านเดินเหินอาจจะไม่ค่อยสะดวกมากนัก
ค่ะ
จะมีการวางมือไหม หรือว่าจะมีเส้นทางชีวิตยังไงต่อคะ
คือท่านก็บอกว่า จริงๆเนี่ย คือถ้าถ้าท่านนายกอะ พอแล้วหมายถึงว่าถ้าท่านนายกบอกให้ท่านหยุด
ค่ะ
หรือว่าท่านนายกหยุดเอง
อืม
ท่านก็ท่านก็พร้อมหยุดด้วยแต่ว่าถ้าท่านนายกยังไปต่อและท่านนายกยัง ขอให้พลเอกประวิตรช่วยงานต่อเนี่ยพลเอกประวิตรท่านก็ท่านก็พร้อมช่วยน้องแต่คือตัวท่านเองก็ต้องออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของตัวเองด้วย
อืม อืม ค่ะ อื
ทุกวันเหมือนกันเพื่อที่จะให้แบบมีแรงในการที่จะออกมาเดินหรือไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
ม อื
ซึ่งท่านก็มีวินัยในการออกกำลังกายของตัวเองเหมือนกัน
ม เห็นว่าท่านท่านชอบเดินในน้ำ
ใช่ต้องเดินในน้ำเพราะว่า
ค่ะ
มันจะช่วยให้เรื่องของการทรงตัวที่ดีขึ้นเพราะว่าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับขาเวลาเดิน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถามว่าจริงๆเท่าที่เห็นมา ก็ถือว่าโอเคนะคะ
อืม
กับกับลักษณะการเดินในทุกวันนี้ค่ะ
อืมแล้วเรื่องสุขภาพด้านอื่นๆของท่านนะท่านมีโรคประจำตัวหรืออะไรไหมคะ
อืม ก็มีนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ก็เหมือนคนผู้สูงอายุแต่ค่ะทั่วไปแต่ก็คือถือว่าท่านก็ดูแลตัวเองดีเหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วแนวคิดในการที่จะบริหารประเทศหรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆ เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นประธานในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วย ท่านทิ้งท้ายเรื่องแนวทางอย่างนี้ว่ายังไงบ้างคะ
คือหลายอย่างอ่ะคือบางคนเห็นภาพเวลาที่สัมภาษณ์บางทีท่านตอบไม่รู้ไม่รู้อะไรเงี้ย
อืม
แต่บอกจริงๆนะว่าบางเรื่องที่เราไปถามอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขารู้ค่ะอย่างเมื่อวานอ่ะตามไปเรื่อง แก้ปัญหาน้ำเค็มที่อยุธยาท่านไปดูเขื่อน
อืม
คืออย่างเราอ่ะเรายังต้องมานั่งไล่เรียงเลยเขื่อนนี้อยู่ตรงนี้ตรงไหนใช่ไหมน้ำไหลไปทางไหนก่อนแต่พอท่านฟังบรรยายปุ๊บเนี่ยท่านก็ยืนชี้แล้วท่านก็ถามว่าน้ำที่ไปลงตรงเนี้ย
ค่ะ
ทำไมมันปล่อยมาอีกไม่ได้หรือทำไมมัน
อืม
ไม่ไปดันน้ำเค็มลงไปล่ะทำไมน้ำเค็มถึงขึ้นมาแล้วทำให้เราต้องบริโภคน้ำกร่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบถึงได้รู้ว่าจริงๆอ่ะน้ำมันปล่อยมาแหละปล่อยมาก็ก็ก็มีระดับหนึ่งที่จะไปสู้กับน้ำเค็มได้แต่กลายเป็นว่ากลางทางเนี่ยคือมีคนปลูกข้าวที่เป็น
ค่ะ อืม
นาปรัง
อืม
ไม่ใช่นาปี
ค่ะ
พอเป็นแบบนี้ปุ๊บน้ำมันก็ถูกดูดไปกลางทางมันก็เลยเหลือน้อยกว่าจะไปลงข้างล่างมันก็เลยมีปัญหาน้ำเค็มข้างล่างที่ที่เราดันลงไปไม่ได้อย่างเงี้ยท่านก็บอกว่า
อืม อืม
ขอขอประชาชนนะทำนาปีก่อนได้ไหม
ค่ะ อืม
แล้วก็ส่วนที่มีปัญหาเนี่ยก็ให้ผู้ว่าไปจัดการเรื่องเยียวยาช่วยเหลือ
อ
ซึ่งท่านืรู้อย่างเรื่องอ่าสิ่งแวดล้อมเรื่องไอ้เผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืม
ท่านก็มีสั่งการตลอดก็คือเหมือนท่านรู้ท่านรู้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าท่านพูดหรือไม่พูด
อืม ค่ะ อืมก็คือเหมือนกับว่าหลายครั้งที่เรามักจะได้ยินคำว่าไม่รู้ไม่รู้จริงๆท่านรู้แต่เพียงแค่ว่าท่านอาจจะยังไม่อยากตอบเพราะว่าบริบทหรือเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับตัวท่านท่านก็เลือกที่จะบอกปัดไปว่าไม่รู้ดีกว่า
ค่ะ ใช่ ใช่
ก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังคุยคุยกับ กรรมการบริหารก่อนนะก็ไม่รู้ไม่รู้ก็ยังไม่รู้ยังยังไม่รู้ไม่เดี๋ยวก็จะบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ก็ก็มัน ถูก
นี่นะคะก็เป็นเบื้องหลังถึงวิถีชีวิตแนวความคิดในการบริหารประเทศของท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณผ่านการเล่าเรื่องจากคุณก้อยอัญชรีขอบคุณมากค่ะวันนี้ ค่ะ